รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ร่วมชูรักชูรสโดย โรงแรม Imperial Queen's Park สุขุมวิทซอย 22 บริษัทปตทจำกัดมหาชน
มันเหมือนหัวใจสลาย นาทีที่สายน้ำมา กวาดทลายในพริบตา ทั้งชีวิตหายไป เสียงของความเศร้าตรง ดังระงมที่แสนไกล บาดลงบนหัวใจคนไทยทุกคน เรารู้ว่าความบอบช้ำมันยาก
สวัสดีครับคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ต้อนรับเข้าสู่รายการชูรักชูรสกับพี่ภูมิและก็โน้ตค่ะ
ธนโนครับ
ค่ะ
เคยได้ยินข้อเปรียบเทียบไหมครับ ที่เขาบอกว่าเป้าหมายเนี่ยก็คล้ายๆกับการปีนเขาครับ บางคนเนี่ยค่อยๆปีนนะครับ ในที่สุดก็ถึงจุดมุ่งหมาย
ค่ะ
บางคนขี้เกียจหน่อย มีการพักผ่อนระหว่างทางบ้าง ถึงครับแต่อาจจะช้านิดนึง
ค่ะ
แต่จะมีคนบางกลุ่มเนี่ยตั้งใจมุ่งมั่นขยันรีบวิ่งขึ้นเขาเลยครับ
ค่ะ
ถึงเร็วก็จริง แต่พอถึงปั๊บเมื่อเขามองไปข้างๆ ไม่มีใครอยู่ ไม่มีใคร appreciate ความสำเร็จของเขา ถามจริงเถอะ คุณรีบขึ้นไปเนี่ยสุดท้ายแล้วคุณมีความสุขหรือเปล่าครับ
ความสุขเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ความสำเร็จอย่างเดียวบนยอดเขานะคะ แต่ว่าอยู่ที่ระหว่างที่เราเดินทางไปด้วยนั่นเองค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมทางบ้านตอนนี้ใครก็ตามที่กำลังอาจจะ ปีนเขาอยู่นะ อย่าลืมนะครับ อย่าปีนคนเดียวเหน็บคนที่คุณรักไปด้วยครับ
ค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะระหว่างทางหนีบเราสองคนกับชูรักชูรสไปด้วยค่ะเพราะว่าอยากจะเป็นเพื่อนนะคะที่คอยดูแลเรื่องราวของความรักไปตลอดทางเลยค่ะ
เราจะเลือกใครผู้ชายที่เก่งหรือผู้ชายที่ดี
เลือกคนดีค่ะ เพราะว่าถ้าเก่งแล้วไม่ดีก็ไม่มีประโยชน์อะไร
เก่งครับ มีความเป็นผู้นำมากกว่าครับ
ชูรักชูรสเปิดกว้างขยายเวลาให้กับคุณผู้ชมได้ส่งคลิปวิดีโอง้อขอคืนดี หรือเหตุการณ์สุดประทับใจของคุณและคู่ ไม่จำกัดรูปแบบ จะตลกฮาหรือว่าซึ้งก็ได้ ส่งมาที่เมล churakchuros@watchdog.co.th หรือแปะไว้บน Facebook ชูรักชูรส ซึ่ง4คู่รักที่ได้รับคัดเลือกจะได้รับรางวัลมูลค่ากว่า 200,000 บาท และได้ร่วมกิจกรรม 11 ปีชูรักชูรส ที่งานชลบุรีเวดดิ้งแฟร์กับโน้ตและภูมิอีกด้วย ส่งกันมาเยอะๆนะคะ
ไม่ว่า
และไม่ว่าเมื่อ
เมื่ อ
ไหร แค่มีเธอใกล้ๆก็พอแล้ว